ในช่วงนี้มาคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑาค่ะหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งเวลานี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับฮะ
ค่ะตอนนี้มีความห่วงใยกันมากเลยสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ว่าแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติจะนำเอาโรคมาให้มันน่ากลัวมากๆจริงไหมคะคุณหมอ
คิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องควบคุมป้องกันอย่างเข้มงวด นะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเราให้ความ
ค่ะ
ระมัดระวังนะครับกับคนที่มาทางเครื่องบินก็คือนักท่องเที่ยวหรือคนกลับจากต่างประเทศมีการควบคุมกักตัว 14 วันมีการตรวจไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าจากแรงงานที่เข้ามานะครับตรงนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราต้องการทราบความเพื่อสร้างความมั่นใจ ว่าระบบในการ คัดกรองนะครับแล้วก็ระบบในการกักตัวนั้นมีความแน่นหนาแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่แรงงานที่เข้ามานะครับ จะพบว่าเนื่องจากว่ามันต้องเสียงบประมาณมหาศาลในการกักตัว
ใช่
แต่ถ้าหากว่านำแรงงานต่างๆเข้ามาแล้วก็อยู่รวมๆกันอยู่ในที่เดียวกัน ดังนั้นเอง อาจจะ50คน1คนเป็นนะครับอีก50คนนั้นก็สามารถติดต่อกันได้ 70-80% ภายในระยะเวลา14วันที่กักตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือแรงงานที่เข้ามานั้น อาจจะ มีการคัดกรองซึ่งอาจจะไม่แน่นหนา แล้วก็อาจจะคัดกรองครั้งเดียวนะครับแล้วก็เข้ามาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เอง
ค่ะ
คิดว่า ถ้าถามว่าน่ากลัวไหม คิดว่าน่ากลัวในระดับหนึ่งครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีข้อเสนอวิธีการในการสกัดกั้นยังไงบ้างคะคุณหมอ
วิธีการที่จะต้องทำเลยนะครับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นทางเครื่องบินหรือว่าทางด่านเองก็ตาม คือณขณะนี้ต้องตรวจนะครับการคัดกรองระบบที่หนึ่งนั้นก็คือการใช้ตรวจเลือด เพราะฉะนั้นการตรวจเลือดตรงนี้ จะได้ผลบวก ตั้งแต่ประมาณ 4-5 วันหลังติดเชื้อโดยไม่มีอาการใดๆก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าการตรวจเลือดตรงนี้ได้ผลบวก ดังนั้นเองนะครับแล้วก็ไปพิสูจน์ต่อว่าผู้ที่ติดเชื้อนั้นๆมีการปล่อยเชื้อออกมาหรือไม่ และคนที่มีการติดเชื้อที่เลือดเป็นบวกนั้นก็คือหมายความว่าต้องเข้ากระบวนการการกักตัวเลย ครับตรงนั้นเองเนี่ยเป็นกระบวนการที่ง่ายนะครับแล้วก็เรามีเทคโนโลยีต่างๆอยู่แล้วนะครับในการตรวจเลือดยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์อุบัติใหม่ของสภากาชาดไทยของเรานะครับ
ค่ะหนึ่งตรวจเลือดแล้วสองสามแล้วคะ
2 3นั่นก็คือถ้าหากว่าตรวจเลือดเป็นบวกนะครับตรงนี้ก็คืออาจจะต้องตรวจในเรื่องของการแยงจมูกเพื่อหา PCR ต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าตรวจเลือดในครั้งที่1นะครับในครั้งที่1แล้วยังได้ผลลบอยู่ ไม่ได้หมายความว่าสามารถที่จะเข้าประเทศได้เลย
ค่ะ
จะต้องตรวจครั้งที่2และอาจจะต้องตรวจครั้งที่3ครั้งที่2นั้นนะครับคือที่7วัน แล้วก็ครั้งที่3นั้นคือวันที่
ค่ะ
14แต่ว่าถ้าหากว่าใน อนาคตอันใกล้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลอยู่แล้วว่า สามารถตรวจเลือดเพียงแค่7วันเท่านั้นเองนะครับก็มีความปลอดภัยแต่ถ้าต้องการพิสูจน์ 100% จริงๆแล้วนะครับณขณะนี้การกักตัวควรใช้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งเลือดและในเรื่องของการตรวจ ทางจมูกก็คือวิธี PCR วันที่0วันที่7และวันที่14 แต่ถ้าหากว่าพบว่า0กับ7ก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะลดระยะการกักกันตัวนั้นให้เหลือแค่7วันได้นะครับ
ค่ะ คุณหมอเมื่อสักครู่นี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของแรงงานถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเขาไปอยู่ในสถานที่ในการกักตัวที่เดียวกันเราก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาที่เราเห็นภาพจากที่สิงคโปร์เอ่ยจากที่มาเลเซียเอ่ยเพราะฉะนั้น ระบบการกักตัวมันควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรคะ
ระบบการกักตัวอย่างที่ เราทราบกันดีนะครับก็คือต้องคงระยะห่าง และในขณะเดียวกันนั้นจะต้องไม่มีการปล่อยเชื้อจากตนเองไปหาผู้อื่นนั่นก็คือในเรื่องของหน้ากาก ในเรื่องของการล้างมือแล้วก็ กิจกรรมที่จะทำร่วมกันหรือชุมนุมกันนั้นทำไม่ได้เด็ดขาดนั่นก็คือต้องแยก
ค่ะ
ตัวใครตัวมัน นะครับและขณะเดียวกันก็ต้องมีระบบที่คอยเฝ้าติดตามว่าณขณะนั้น มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันหรือไม่อย่างไร ดังนั้นเองในเรื่องของการที่จะกักกันตัวได้ผลสำเร็จนั้น อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันต้องลงทุนมหาศาล
ใช่
ก็คือต้องมีห้องแยกต้องมีอะไรต่างๆแต่ถ้าไม่มีห้องแยกในกรณีอย่างนั้นนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่กว้างๆแต่ ต้องระมัดระวังว่าไม่มีการ แชร์กิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรับทานอาหารจะมาสันทนาการหรือต่างๆพวกนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วปรากฏว่ามันทำได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่แรงงานนะครับหรือว่าใครก็ตามแต่ที่จะเข้ามาอย่างที่กักกัน ถ้าหากว่าเข้ามานะครับแล้วก็รวมกลุ่ม
ค่ะ
อาจจะแยกเป็นคนๆก็จริงแต่ว่า ต้องไม่มีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับทานอาหารร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสันทนาการอะไรต่างๆต้องไม่มีเลยตลอด 14 วันนั้นๆซึ่งการที่ทำอย่างนั้นนะครับก็มีการพิสูจน์
อ่า
100% เรียบร้อยว่ามีการแพร่ตั้งแต่ในสิงคโปร์ตั้งแต่เรือสำราญไม่ว่าจะเรือลำไหนก็ตาม ใน100 คนนั้นก็ติดเชื้อกันไป 87% ถ้าหากว่ามีการสันทนาการหรือว่ามีการร่วมในการประกอบกิจกรรมร่วมกันแม้แต่นิดเดียวก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะมีสูงเนาะมันก็เกิดคำถามขึ้นอีกว่าแล้วใครจะมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้อีก
ถูกต้อง
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับ อาจจะต้องคิดถึงแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าจะนำแรงงานเข้ามา ตรงนั้นเองต้องคิดถึงความปลอดภัย ของตัว แรงงานนั้นด้วย เพราะว่าแรงงาน100
ค่ะ
คนนั้นอาจจะมีติดเชื้ออยู่คน2 คนเท่านั้นเองกลายเป็น ติดเชื้อไปทั้ง100 คน และในขณะเดียวกัน100
ค่ะ
คนนี้เมื่อเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดียวกัน แต่ว่าก็อาจจะกระจายไปทุกจังหวัด
อ่ากระจายกันไปอีก ค่ะ
หรือจังหวัดที่มีการต้องใช้แรงงาน เราทราบดีแล้วนะครับว่า แม้กระทั่งคนคนเดียวที่เกิดเรื่องจะต้องติดตามผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับอาจจะเป็นร้อยหรืออาจจะเป็นพันคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเข้ามาแล้วเราพบว่ามีการติดเชื้ออย่างที่ว่า เราไม่มีทางที่จะใช้ ทรัพยากรของเราที่เราก็ต้องเก็บไว้สำหรับคนในประเทศไทยเราด้วย นะครับตรงนี้ก็จะยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็จะทำให้เกิดมีการติดเชื้อกระจายเป็นกระจุกก่อนแล้วก็ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นวงกว้างต่อ
ค่ะ ค่ะแต่ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอันนี้เป็นแรงงานที่ผ่านเข้ามาตามด่านแล้วสามารถที่จะตรวจได้แต่กรณีที่กังวลใจมากๆในเวลานี้คือเข้ามาตามช่องทางธรรมชาตินะคะคุณหมอขา
ครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเข้ามาทางช่องทางนั้นจะไม่มีการคัดกรองอะไรทั้งสิ้น
อ่า ใช่
ในขณะเดียวกันที่เข้ามาทางด่านเองก็ตาม นะครับสิ่งที่ เราอยากทราบนะครับก็คือ มีการมาตรการในการคัดกรองแล้วก็การกักกันตัวดีแค่ไหน
อืม
ถึงแม้ว่าจะเข้ามาทางด่านถูกกฎหมายก็ตามแต่
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยที่ถามคุณหมออะว่าคุณหมอจะมีข้อเสนอแนะยังไงไหมเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดกั้นไม่ให้เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ ในด้านการแพทย์เรามีอะไรช่วยเป็นตัวช่วยได้บ้างไหมคะ
ทางด่านธรรมชาติที่ไม่มีการคัดกรองเลยนั้นเข้ามาไม่ได้เด็ดขาด นะครับประการที่หนึ่งประการที่สองที่เข้ามาทางด่านที่คิดว่าถูกกฎหมายนั้น
ค่ะ
จะต้องนำด้วยการคัดกรองด้วยการตรวจเลือดก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายและสะดวก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่าตรวจเลือดด้วยกระบวนการมาตรฐานของศูนย์อุบัติใหม่ที่สภากาชาดไทยตรงนี้อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับคือต้องนำเลือดมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการของเราใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง แต่ในกรณีซึ่งมีชุดตรวจซึ่งรวดเร็วแล้วก็เจาะเลือดปลายนิ้ว รู้ผลได้2นาที นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยชุดตรวจก็มีอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นชุดตรวจของบริษัท บายาไฟโตฟาร์ม นะครับซึ่งก็มีข่าวเรียบร้อยนะครับว่าสามารถพัฒนาเรื่องของวัคซีนสำเร็จ
ค่ะ เรื่องวัคซีนอันนั้นที่คุณหมอบอกนะอืมค่ะ
อันนี้อันเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเจาะเลือดแล้ว2นาทีได้บวก ตรงนี้แยกออกเลย
ค่ะ
นะครับขณะที่ได้ผลลบนั้นนะครับสามารถเข้ามาได้แต่ต้องกักตัวต่ออีก14วัน และก็เจาะเลือดวันที่0และวันที่ 7นะครับถ้าหากว่าถ้าวันที่7ไม่มีอะไร
เจ็ดอืม ค่ะ
อาจจะไม่ต้องตรวจ PCR ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็รอถึงวันที่
วันที่14ค่ะ
14นะครับถ้าหากว่ายัง รอดปลอดภัยดีหมายความว่าไม่มีเลือดบวก นะครับและอยากรู้ว่าอันนี้เนี่ยมัน 100% หรือไม่นั้นก็ ส่งเลือดมาให้ที่ศูนย์โรคอุบัติใหม่ที่สภากาชาดไทยตรวจซ้ำอีกทีเป็นครั้งที่3 ก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะคุณหมอคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะคะโอกาสหน้าคุยกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ